ภูฏานเป็นราชอาณาจักรเล็กๆ ในเทือกเขาหิมาลัย มักถูกเรียกว่าดินแดนแห่งความสุขและรอยยิ้ม แต่คุณอาจไม่รู้ว่าภูฏานมีภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งไม่เคยมีใครปีนขึ้นไปเลย คือยอดเขากังกาปุนซัมสูง 7,500 เมตร ไม่ใช่แค่หินธรรมดา แต่เป็นยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ 40 ของโลก และไม่ใช่ว่านักปีนเขาอ่อนแอ แต่ตั้งแต่ปี 2537 ภูฏานมีกฎหมายห้ามปีนเขาที่สูงเกิน 6,000 เมตร โดยเด็ดขาดสำหรับคนท้องถิ่น ยอดเขาเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สถิตของดวงวิญญาณ และรัฐก็คุ้มครองความเชื่อนี้ตามมากฎหมาย นี่คือความขัดแย้ง ใกล้กับเอเวอเรสต์ที่ถูกพิชิตมานับร้อยครั้ง กลับมียอดเขาผีสิงขนาดใหญ่ที่ดึงดูดมืออาชีพทั่วโลก แต่ยังคงบริสุทธิ์ไม่ถูกแตะต้อง เหมือนบอสใหญ่ในเกมที่ไม่มีทางเข้าถึงได้ ภูฏานเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีคาร์บอนฟุตพรินท์ติดนบฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่เป็นความจริง ราชอาณาจักรนี้ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าที่ปล่อยออกมา พื้นที่กว่า 70%ของประเทศปกคลุมด้วยป่าไม้ รัฐธรรมนูญระบุว่าต้องมีป่าปกคลุมอย่างน้อย 60%เสมอ ไฟฟ้าเกือบทั้งหมดในภูฏานมาจากแม่น้ำ โรงไฟฟ้าพลังน้ำผลิตพลังงานสะอาด และขายให้เพื่อนบ้านด้วย อุตสาหกรรมก่อมลพิษถูกจำกัดโดยเจตนาที่นี่ พวกเขามุ่งเน้นธรรมชาติและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นหลัก ภาพที่น่าทึ่งคือประเทศภูเขาที่ไม่ร่ำรวยแห่งนี้ ขนาดเท่าภูมิภาคออสโก แต่เขียวขจีกว่าหลายชาติพัฒนาแล้วนับร้อยเท่า มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศขนาดยักษ์สำหรับทั้งโลก ด้วยเหตุนี้นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั่วโลกจึงเคารพภูฏาน เมื่อไปหมู่บ้านภูฏานจะเห็นภาพอวัยวะเพศชายขนาดใหญ่ สีสดใสบนผนังบ้าน นี่ไม่ใช่กราฟฟิตี้ แต่เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ธรรมเนียมนี้มาจากพระดุปาคุลเลศตวรรษที่ 15 ฉายาพระวิกลจริตเทพ ท่านสอนเอาชนะความกลัวด้วยเสียงหัวเราะและความกล้า แนะนำให้วาดหรือแกะสลักอวัยวะเพศชายแขวนไว้ใต้หลังคาเพื่อขับไล่มาร ในเมืองธรรมเนียมนี้หายไป แต่ชนบทยังคงรักษาไว้เป็นสมบัติชาติ สำหรับคนท้องถิ่นนี่ไม่ใช่เรื่องอนาจาร แต่เป็นสัญลักษณ์ปกป้องบ้านและครอบครัวที่เข้าใจง่าย นักท่องเที่ยวต้องคุ้นเคย เพราะพบเห็นได้ทุกที่ ในภูฏานตะวันออกมีธรรมเนียมแปลกๆ ชื่อโบเมนา มานานแล้ว สาระสำคัญคือ หนุ่มจะย่องเข้าบ้านสาวทางหน้าต่างตอนกลางคืนเพื่อออกเดท ถ้าพบเขาในห้องนอนสาวตอนเช้า ถือเป็นการหมั้นหมายอย่างไม่เป็นทางการ ครอบครัวจะเริ่มคุยเรื่องแต่งงาน ธรรมเนียมนี้เกิดในพื้นที่ซึ่งประเพณีเข้มงวด หนุ่มสาวพบกันเปิดเผยไม่ได้ แถมหมู่บ้านยังห่างไกลกันมากบนภูเขา แต่หญิงสาวมีสิทธิ์ปฏิเสธเสมอ แค่ส่งเสียงดังแขกไม่ได้รับเชิญก็จะอับอายและต้องหนีไป ปัจจุบันธรรมเนียมนี้เกือบหายไป ถูกวิจารณ์เรื่องการละเมิด หนุ่มสาวสมัยนี้พบกันแบบสมัยใหม่ แต่เรื่องจริงที่ว่าเรื่องรักของชาวภูฏานเคยเริ่มจากการแอบเข้าทางหน้าต่างนั้น ฟังดูเหมือนเรื่องเล่าในอดีต ในบางพื้นที่สูงของภูฏานยังมีรูปแบบครอบครัวที่แปลก พี่น้องชายหลายคนแต่งงานกับผู้หญิงคนเดียว ฟังดูประหลาด แต่มีเหตุผลทางเศรษฐกิจชัดเจน การแต่งงานนี้ป้องกันการแบ่งที่ดินและฝูงสัตว์ทำให้ทุกคนทำงานได้เต็มที่ คนหนึ่งเลี้ยงจามรีบนภูเขา อีกคนดูแลบ้าน คนที่สามไปค้าขายที่ตลาดพี่ชายคนโตมักเป็นหัวหน้า แต่คู่สมรสทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน และลูกเป็นของทุกคนร่วมกันประเพณีนี้เกิดจากสภาพภูมิประเทศหิมาลัยที่โหดร้าย ซึ่งที่ดินและแรงงานทุกตารางนิ้วมีค่ามาก ปัจจุบันการแต่งงานแบบนี้หายากขึ้น ถนนโรงเรียนเศรษฐกิจใหม่กำลังเปลี่ยนวิถีชีวิต คนหนุ่มสาวมักเลือกคู่แบบทั่วไป แต่สำหรับคนนอกรูปแบบนี้ยังคงเป็นความขัดแย้งที่แท้จริงของชีวิตบนภูเขา ชาวภูฏานไม่มีนามสกุลเหมือนที่เราเข้าใจกัน ลามะจะตั้งชื่อเด็กแรก เกิดหลังคลอดไม่กี่สัปดาห์ ชื่อนั้นจะใช้ไปตลอดชีวิต หลังแต่งงานผู้หญิงไม่ใช้นามสกุลสามีเด็กๆ ก็ไม่สืบทอดนามสกุลพ่อแม่ เพราะพวกเขาไม่มีนามสกุลเลย แต่มีชื่อผสมสองพยางค์ที่ซ้ำกัน ในคนนับพันทั่วประเทศราชวงศ์เป็นข้อยกเว้นมีนามสกุลเฉพาะตระกูล ชาวภูฏานทั่วไปใช้แค่ชื่อและชื่อหมู่บ้านระบุตัวตนสำหรับชาวต่างชาติ นี่คือความท้าทายในห้องเรียนเดียว อาจมีเซอริง 5 คนและดอจี้ 3 คน แต่ทุกคนคือคนละคนกัน แต่ในชุมชน ความสับสนน้อยกว่าที่คิด ทุกคนรู้จักกันด้วยความสัมพันธ์และที่อยู่ ภูฏานเคารพตำนานมาก จัดตั้งอุทยานธรรมชาติเป็นถิ่นกำเนิดมนุษย์หิมะในตำนาน คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซักเต็งทาง ตะวันออกสร้างเพื่อปกป้องป่าหายากและทุ่งหญ้าสูง เอกสารทางการระบุชัดเจนว่าคุ้มครองที่อยู่ของเยตหรือมีโกย นักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อ แต่สำหรับชาวภูเขา วิญญาณและสิ่งลึกลับ เป็นส่วนหนึ่งชีวิตประจำวัน การอนุรักษ์ธรรมชาติป่าก็มีประโยชน์ แม้ไม่มีเยติจริง ผลคือภูฏานได้แหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว และปกป้องสัตว์พืชหายากอย่างแท้จริง แม้มนุษย์หิมะอาจไม่ปรากฏตัวต่อผู้คน เขตนี้ก็เป็นสิ่งหายากของโลก ไม่มีที่ใดอีกที่คุ้มครอง สิ่งมีชีวิตในตำนานอย่างเป็นทางการ ทาคินสัตว์ประจำชาติภูฏานดูเหมือนผลการทดลองประหลาด มันมีหัวแพะบนตัววัว ลำตัวใหญ่ และเขาสั้นตำนานเล่าว่า เทพเจ้าผู้บ้าคลั่งดุกปาคุนเล เคยขอแพะและวัวมาเป็นอาหารกลางวัน หลังกินสัตว์ทั้งสอง เขาเอาหัวแพะติดโครงวัว แล้วร่ายมนต์สิ่งมีชีวิตนั้นก็ฟื้นคืนชีพ วิ่งไปกินหญ้า ในทุ่งนักชีววิทยา ถือว่าทาคินเป็นสัตว์กีบคู่ภูเขาหายาก ปรับตัวได้ดีกับทางลาดชัน และอากาศหนาวเย็น แต่สำหรับชาวภูฏานทาคินยังคงเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มันอาศัยในเขตคุ้มครอง รวมถึงเขตอนุรักษ์พิเศษใกล้เมืองทิมพู นักท่องเที่ยวมาชม สัตว์แฟรงเกนสไตน์ตัวนี้ ซึ่งมันปรับตัวได้ดีเยี่ยมในเทือกเขาหิมาลัย หาได้ยากที่สัญลักษณ์ประจำชาติ ไม่ใช่เหยี่ยวร้ายกาจหรือเสือดาวสง่างาม แต่เป็นเจ้าอ้วนใจดี หน้าตาครุ่นคิดตัวนี้ เทศกาลหลักของภูฏานคือเซชู ผู้คนนับพันมารวมตัวกันที่ลานวัด พระสงฆ์และชาวบ้าน สวมหน้ากากไม้หนักรูปเทพ และมารร่ายรำตามเสียงแตรยาวและกลอง เล่าเรื่องเก่าแก่ การชนะความชั่วสำหรับผู้ชม นี่คือโรงละครกลางแจ้ง ส่วนผู้ศรัทธาคือพรสำหรับปีถัดไป งานนี้เข้าถึงทุกระดับ เด็กๆ รอดูหน้ากากสัตว์ตลก ผู้ใหญ่รับคติจากเรื่องเล่าโบราณ ผู้สูงอายุเห็นการสวดมนต์ในการเคลื่อนไหว ท้ายเทศกาลบางครั้ง มีการกางผ้าศักดิ์สิทธิ์ขนาดเท่าตึกหลายชั้น ออกลานวัดจะเงียบสงบ ในเทศกาลเช่นนี้ ผู้มาเยือนจะรู้สึกว่าศาสนาในภูฏานไม่ใช่แค่ของในพิพิธภัณฑ์ หรือพิธีการ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่มีชีวิตในชีวิตประจำวันที่เห็น และได้ยินด้วยตาหูตนเอง ภูฏานคือ ดินแดนแห่งถนนคดเคี้ยวช่องเขา และการเดินทางที่ซึ่งระยะทางไม่วัดเป็นกิโลเมตร แต่วัดเป็นชั่วโมง ถนนสายหลักคดเคี้ยวไปตามหุบเขาชันมาก 50 กิโลเมตร อาจใช้เวลาครึ่งวันทว่าทิวทัศน์สวยงามราวกับฉากหนัง เรื่องวิญญาณภูเขาคนขับรถท้องถิ่นรู้ดีว่าที่ไหนหินจะถล่มหลังฝนตกหนัก และฝูงจามรีจะข้ามถนนตรงไหน การสร้างถนนใหม่ที่นี่คือความกล้าหาญอย่างแท้จริง เครื่องจักรห้อยอยู่เหนือเหว แรงงานเสริมความแข็งแรงของหินด้วยมือ ภูฏานจึงให้ความสำคัญกับเที่ยวบินภายในประเทศและความอดทน แต่ละการเดินทางกลายเป็นการผจญภัยเล็กๆเสมอ ได้จิบชาในร้านริมทางเจอหมอกปกคลุม ช่องเขาธงมนต์สะบัดตามลม และความเงียบสงบที่ไม่มีเสียงแตร นี่คือ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับภูฏาน ถ้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่กดไลค์และติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประเทศน่าสนใจถัดไปลาก่อน